สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับกับช่องมนุษย์ออฟฟิศติด YouTube กับพี่ตูนนะครับวันนี้มากับ reaction นะครับช่วง 2021 นะครับถึงแม้ว่าการตัดสินนะครับรอบเดบิวต์จะสำเร็จลุล่วงแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับแต่วันนี้ที่ช่องมนุษย์ออฟฟิศติด YouTube นะครับก็ยังไม่จบลงนะครับเราก็ยังจะทำ React กันต่อนะครับวันนี้ก็จะมาเป็น vlog นะครับของน้องๆนะครับวันนี้จะเป็นพี่โจเคอวีนะครับก็คือพี่โจนะครับหรือเคอแพทของเรานั่นเองนะครับก็ที่ได้รับการ ship ไปทั้งคู่เลยนะครับว่ามีคนสนใจเยอะมากนะครับวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่น้องได้เดย์นะครับเป็นแบบว่า vlog สดๆร้อนๆเลยหลังเวทีเลยนะครับว่าหลังแบบว่าเขาเรียกอะไรหลังจากที่แบบถ่ายทอดเสร็จแล้วถ่ายทอดสดเสร็จแล้วเนาะก็จะมีการเหมือนแบบไปคุยกันเราก็จะมาดูว่าน้องรู้สึกยังไงหลังจากที่ได้เดย์แล้วนะครับก็สั้นๆนะครับประมาณ5นาทีเราไปดูพร้อมกันเลยจ้า
第10名，他就是鲜花、掌声、狂风骤雨、照单全收的周柯宇。
ดังบุปผา
祝贺第一个成团的是周柯宇。
น้องหน้านิ่งมากเลยเนาะตอนที่แบบประกาศว่าตัวเองได้
超超，好惨啊！
เจ็บปวดใจเนาะ
是我骄傲的。
แต่ก็จะต้องไม่ลืมเพื่อนด้วย
我说过，我希望有一天，周柯宇会是我的骄傲。你今天就是我的那个骄傲。我看你今天舞台，我为你感到骄傲。我希望接下来的这2年，你能好好享受舞台。大家知道中国男团也可以做好，希望你们能做到。然后呢，对不起，我没有完成我们当时的那个
โอ้ย
约定。没事，以后再联系。我的邋遢室友，拜拜。
รูมเมทมอมแมมของฉัน โอ้ย
就是每一次我们结尾不都要掏出一只羽毛吗？
อ๋อเออใช่ ที่
<laughs> 包括现在在舞台上那边也是奥斯卡没那个舞台就是特写问题，我们那个是分特写镜头的嘛，然后我就看我的那个 ending 特写镜头红灯亮完之后，我知道特写现在切到其他人身上了，我就赶紧给到他，因为镜头已经不在我那里了。这4个月，谢谢你们的陪伴，谢谢你们守护我到现在，是无数个素未谋面的你们给了我走到今天的勇气和底气。我是那种只要有一点点鼓励，我就会获得很大自信的人，所以我非常
ออสการ์แบบ ทำตกใช่ไหม อืม เจ้านักบินอวกาศ จริงนะเรื่องกำลังใจอ่ะ
感谢你们把很多的光明都带到了我的人生里面。
แม้ว่าจะแบบน้อยนิด
希望我这次在创造营的表现
แค่ไหนอ่ะมันถือว่าเป็นกำลังใจอ่ะ
能对我有一些期望吧。这几个月真的辛苦你们了。
ถ้าได้รับกำลังใจนี่คือจะมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกเยอะ
周柯宇在创造营的生活终于要告一段落了，然后我现在要去打包我的行李，明天准备离开创造营了，超级开心。周柯宇啊，
ชอบเสื้อจัง
来吧，欢迎来到周柯宇和王正雄的房间。黑白灰，黑白灰，周柯宇的衣橱。王正雄今天把我害惨了，唉，不说这个事儿。再见啊，这些照片我都是要带走的。奥斯卡，我会永远把你带在我身边的，
ดำขาวขาวดำ อื
兄弟，
ม
你要相信我，绝对不会把你忘记。
มันแบบ
去1201跟我那个12人间道个别，这个让我在创造营痛并快乐着的寝室。下铺兄弟站得远，和我一起成团了。
มีรูปหัวด้วย อืม DJI ใช่ปะกล้อง
张腾、何一俊、徐胜姿、黄坤、陆定昊、叶浩然、都柱雄哉，这个是袁布林，虽然他把他名牌撕掉，但我也知道。傅思超、吴宇恒，跟这两个宝贝也要说拜拜了。比较值得一提的是，然后这个东西一直就留到了今天。当时吴宇恒踩了两个椅子，就是命都不要了，也要把自己贴到最高的。我心想就让给他好了，不能让他入营第一天就把自己的身体搞出事，所以就让给了他。正式跟这个地方说再见了，1201再见，创造营2021再见。接下来要以新的身份面对你们了。
เชี่ยอะไร
Hello，大家好，我是 Into One 的周柯宇。
อ๋อ officially
周柯宇最后一期大岛日记打板。
我以为你每个台我会去看，别丢脸，这样没人一直看到。
into one อย่าทำให้ไข่นะ
呀，超级开心！周柯宇啊。
แต่ออสการ์อยู่ต้องไปต่อนะอย่าทิ้งความฝันนะ คือมันเหมือนกับแบบ เด็กหนุ่มอะเนาะคือเข้าใจว่าเด็กผู้ชายอะจะเหมือนแบบ วางท่าทีกับเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยเนาะกว่าจะสนิทกันได้กว่าจะซีกันเนี่ยใช้เวลาและเนี้ยพอเหมือนมันมาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาต้องฝึกด้วยกันต้องแบบผ่านช่วงยากลำบากด้วยกันปุ๊บเนี่ยความสนิทมันเกิดขึ้นนะครับมันก็เป็นธรรมดาที่น้องเขาจะรู้สึกว่าแบบ มิตรภาพที่เหมือนเขารู้สึกว่ามันเป็นมิตรแท้เนาะมันได้แบบหายไปอะไรเงี้ยจากนี้ไปแทนที่จะแบบต้องอยู่ใกล้ชิดด้วยกันเนาะก็ต้องห่างกันอะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงว่าแบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกยังไงเนาะก็มันเป็นความรู้สึกของเพื่อนแท้ที่แบบดีมากๆเลยเนาะเราก็อยากจะติดตามทั้งสองคนนะครับก็อยากบอกแบบ จริงๆก็ออสการ์เนาะก็อยากให้เขาแบบไม่ทิ้งฝันเนาะแล้วก็ทำตามความฝันต่อเนาะถึงแม้ว่าปีหน้าก็คือจะเป็นของผู้หญิงเนาะแล้วก็รอบต่อไปก็อาจจะมาไม่ได้แล้วเพราะว่าเหมือนเคยได้ยินบอกว่าถ้าเกิดเข้าถึง final แล้วก็จะไม่สามารถมา on stage ได้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการที่แบบว่าไม่เอาเปรียบกับเด็กหน้าใหม่ที่เป็น trainee หน้าใหม่ที่กำลังแบบป้าเข้ามาในรายการเนาะเพราะว่าเนื่องจากฐานแฟนคลับก็จะเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะก็ เดี๋ยวเราก็จะมี vlog อย่างเงี้ยเนาะของช่วงอ่ะออกมาเรื่อยๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ